สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง Kong กันอีกเช่นเคยนะครับ วันนี้ก็จะมารีวิว DX Agito Belt นะครับ
見よ、ベルトの力。トリプルフラッシュ。デラックス変身ベルト。
โดย DX Agito Belt ที่ผมมีเนี่ยก็เป็นงานกล่องนะ สภาพกล่องก็ผ่านการสู้ชีวิตมานิดนึงนะครับ เพราะว่าเจ้าชิ้นนี้เนี่ยผมก็ได้มันมานานแล้วด้วย ถ้ายังไงเดี๋ยวไปชมตัว DX Agito Belt กันเลยนะครับ และนี่ก็คือตัว DX Agito Belt นะครับ ถ้าสังเกตดูดีๆเนี่ย ตรงเนี้ยสีมันจะไม่เหมือน dx นะ จะว่าไงเดียเพราะว่าตอนผมซื้อมาเนี่ย คนขายเขาโมสีมาให้นะ เออ อาจจะเป็นเพราะว่าไอตัวที่คนขายเขามีเนี่ย สีมันอาจจะเยินมากจนคนขายเขาต้องโมสีเอาเองนะ เดี๋ยวเรามาดูตัว detail รายละเอียดต่างๆของ dx กันนะครับ ก็ไซส์ก็จะเล็กกว่า csm มากเลยนะครับ อันนี้สวิตช์เปิดปิดก็จะอยู่ตรงนี้นะ แล้วก็สายเข็มขัดเนี่ย ก็จะเป็นแบบก้ามปูนะ ไม่ได้เป็นแบบสาย dx ปกติทั่วๆไปนะ อันนี้ก็ไม่มีอะไรนะครับ ก็ประมาณนี้นะสำหรับรายละเอียด detail ต่างๆ ส่วนช่องใส่ถ่านเนี่ยก็จะอยู่ตรงนี้ก็ใส่ถ่าน สอง เอ สี่ก้อนนะครับ ข้างละสองก้อน อีกข้างหนึ่งก็ใส่ตรงนี้นะ ก็ข้างละสองก้อนเหมือนข้างเมื่อกี้เลย ก็เวลาใส่ฝาถ่านก็ไม่มีอะไรมากง่ายๆ ก็คือเลื่อนเปิดปิดนะครับโดยลูกเล่นของ DX Agito Belt นะครับ ก็จะมีอยู่ทั้งหมด สาม ร่างด้วยกันนะครับ คือ Ground Form Flame Form และ Storm Form นะครับ โดยจะไม่มีในส่วนของร่าง Trinity Form นะครับ อาจจะเป็นเพราะว่าตอนทำ dx เนี่ย Trinity Form ยังไม่ปรากฏตัวในเรื่องนะครับ เลยไม่ได้ใส่เสียงของ Trinity Form ไป เดี๋ยวเรามาเปิดสวิตช์เล่นกันเลยดีกว่านะครับเสียงเปิดสวิตช์ก็จะเป็นเสียงตอนที่พระเอกเรียกเข็มขัดออกมานะครับ ก็เป็นเสียงเหมือนรอ standby henshin อ่ะถ้าสังเกตดูดีๆเนี่ย เสียงมอเตอร์เนี่ยมันจะดังมากนะคือ dx รุ่นเก่าเนี่ยคูกะกับอากิโตะ มันยังเป็นระบบมอเตอร์หมุนอยู่นะครับ เวลาเล่นเนี่ยก็เลยมีเสียงมอเตอร์แต่ก็ไม่ได้ซีเรียสอะไรขนาดนั้นนะครับก็ ของเล่นเมื่อ ยี่สิบ ปีที่แล้วทำได้ขนาดนี้ก็เจ๋งแล้วครับ เมื่อกี้ก็เป็นร่างกาฟอร์มนะ ถ้ากดซ้ำอีกครั้งก็จะเป็นเสียงกาฟอร์มเหมือนเดิมนะครับ ไฟก็ผ่านการโมมาด้วยเหมือนกันนะครับอาจจะเพราะว่าหลอดอาจจะขาดก็ได้นะเพราะว่าชิ้นนี้ผมก็ได้มานานมากแล้วด้วย Flame Form ก็กดข้างนี้นะครับเดี๋ยวเปลี่ยนเป็น Flame Form กันเลย Storm Form ก็กดข้างนี้นะครับ ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับลูกเล่นของ DX Agito Belt ก็สั้นๆง่ายๆนะครับไม่มีอะไรมากมายเหมือน csm นะครับแต่ ของเล่น ยี่สิบ ปีที่แล้วทำได้ขนาดนี้ผมว่าเจ๋งนะส่วนราคาของ dx เนี่ยก็ผมไม่ชัวร์ว่าเดี๋ยวนี้มันประมาณเท่าไหร่นะแต่ผมเคยเห็นผ่านๆในกลุ่มซื้อขายเนี่ยประมาณ หนึ่งพันห้าร้อย นะแต่ถ้าเป็นงานกล่องแบบนี้ผมไม่ชัวร์ว่าราคามันจะเท่าไหร่นะครับแล้วก็ตอนนี้ผมมีแฟนเพจแล้วนะครับทุกคนสามารถเข้าไปกดไลค์เพื่อติดตามความเคลื่อนไหวของผมได้นะครับโดยผมจะทิ้งลิงก์ไว้ใต้ description นะครับถ้ายังไงก็ฝากกันไปกดไลค์กันเยอะๆนะครับถ้าใครชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมได้ทำคลิปใหม่ๆออกมาด้วยนะครับถ้ายังไงพบกันใหม่คลิปหน้านะครับสวัสดีครับ